ผิดตรงที่ผมไปเอาจริงผมไปเอาเลยแต่แค่ตอนคืนน่ะผมเขาบอกว่าเขาจะไม่คืนเองถามว่าถ้าตามคืนต้องเอาจากคนนั้นคนเขาเอาของไป
กับมึงเป็นคนไปเอาของวัดมึงต้อง
อืม คนขายอ่ะ
ใช่ผมเป็นคนเอาของวัดมาอยู่แล้ว
เออมึงเป็นคนยืมอ่ะ
ถูกต้อง
ชื่อมึงเนี่ย
พี่ไปเอาของวัดมาป่ะ
ใช่ครับผม
แล้วของวัดไปไหนอ่ะ
ยังอยู่ครับผม
อ๋ออยู่ไหนอ่ะ
แต่ไม่ได้อยู่นี่ผมให้พี่เขาไปครับ
ให้พี่ใครไปอ่ะ
มีครับผมมีไลน์ผมมีอะไรติดต่อได้หมด
อืม
อันนี้เบิร์ตมีอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่มีพี่แล้วก็มีเนี่ยขอให้มาซ่อนในบ้านไม่มีอะไรเลยพี่วัดเกาะในไหนพี่เนี่ย
วัดเกาะ
ใช่ใช่
ที่ไหน อยู่ที่วัดที่ปาก
นครหลวง
นครหลวงนะโอเค
ครับผม ถ้าคนจะปลอมเบอร์มันจะไม่เขียนเบอร์ตัวเองมันจะเขียนเบอร์ไปมั่วๆอันนี้เบอร์ผมจริงกับเบอร์ผม 08267940
ที่ให้ยืมไปอ่ะเพราะว่าวันนั้นโยมบอกว่าโยมอยู่อีโคใช่ป่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยก็เลยแบบทุกคนก็เลยมาบอกพระว่าเอ้ย
หลวงพี่ไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายอะไรผมไปใช่ที่วันนั้น
เคยรู้จักเขาเหรอ เราก็เลยบอกว่าไม่รู้จักแต่โยมบอกว่ามาทำตรงนี้
ถูกต้อง
เราก็คิดว่าแค่ระยะแค่นี้ เออเราก็ไม่ได้อะไรพอทีนี้ปุ๊บถึงเวลาที่เราจะใช้จริงๆเราโทรติดต่อเราติดต่อไม่ได้ เราก็ไม่คิดว่าโยมจะไม่คืนตอนแรกก็เลยประสานเจ้าอาวาสแจ้งเจ้าอาวาสว่ามันเป็นเหตุการณ์เป็นแบบนี้
ครับผม ครับ
แล้วก็เลยให้ติดต่อทางหมู่บ้านทางหมู่บ้านแจ้งว่าวันที่18 19 20 3วันไม่มีการทำบุญใดๆในนั้นเลยแต่ในใบที่โยมเป็นคนลงยืมบอกว่าจะคืนวันที่20มีนาบ่ายโมง
ผมกล้าพูดตรงนี้เนาะถ้ารู้ว่าเหตุการณ์มันมีแบบนี้เนาะอันนี้ผมไม่รู้อันนี้คือว่าผมเป็นคนผิดผมเป็นคนจดเบอร์ผิด
อืม
แต่ผมไม่ได้มีเจตนาอะไรอยู่แล้ว ถ้ามันมีเจตนามันจะไม่ลงเบอร์ตัวเองทั้งหมดเลย มันจะตามอันนี้จริงๆนะมันจะตามได้แม้กระทั่งว่าใส่แมสใส่หมวกใส่อะไรผมก็ยืนคุยกับหลวงพี่ถูกต้องไหมใช่ครับผม
งั้นโยมก็เจตนาแต่เบอร์โทรเพราะเบอร์โทรที่ให้มาติดต่อไม่ได้
เบอร์โทรผมเลยครับ
อ่ะ
เบอร์082ตามในนั้นเลยครับตามที่
082 ไปต่อ
ครับ 679
นี่นะอยู่ในใบ
นี่เบอร์ที่โยมให้
สูตร ไม่ใช่ครับกดคู่หน้าผิดครับผมคู่หน้าหลวงพี่กดสลับผิดครับ
อ่ะโยมเป็นคนเขียนเองมันเป็นลายมือโยม อ่ะ
0826794085
อันนี้คือชื่อที่โยมไปยืม
ใช่ครับอันนี้จากนะ
และอันนี้เบอร์โทรโยมอ่ะลองอ่านเบอร์โทร
เบอร์โทรผมครับผม
อ่านดิ
082679408697เนี่ยคู่หน้าผิดครับผม
อ่ะแล้วใครเป็นคนจด
ถ้าอย่างนั้นผม
อ่ะ
ที่ถ้าคิดว่าผมผิดก็ผมผิด
ขายให้ใครของอ่ะ
ก็ของผมส่งให้เขา
อ๋อส่งให้เขา
ถูกต้อง
อ๋อส่งไปคิดตังค์เขาเหรอ
ก็ยังไม่ได้ให้เขายังไม่ได้ให้มา
อ๋อให้เท่าไหร่เขาเรียกให้ราคาเท่าไหร่
พี่ก็หาผมเก่งนะ
อ๋อขายไปแล้วแต่ไม่ได้เงินนะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ถูกต้อง
เท่าไหร่
นั่นนะมันมีหลัก
ยอดเงินที่ขายเท่าไหร่
ผมยังไม่ได้ตังค์ผมยังไม่ได้
เอาแต่เท่าไหร่อะ
หนึ่ง
ที่ตกลงกันอะ
18,200 17,200
แค่นี้มึงยังพูดผิดในบัญชีมึง18,250เนี่ย
17,200เขาต้องมีต่อ
หักค่าน้ำมันไป1,000
ใช่ ใช่ก็เหลือมันไม่ถึงนั้นเต็มที่17,000อ่ะเต็มที่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ